สวัสดีครับพบกับ ลุงรงอีกเช่นเคยนะครับวันนี้จะมา เข้าสวนแต่งลูกทุเรียนกันนะครับ ก็ทุเรียนมันโตได้ขนาดพอดีแต่งแล้วนะครับ เราก็จะมา แต่งกัน ลูกที่ เก๋ๆครับเอาทิ้ง ลูกเก๋ๆก็จะเป็นลูก ลักษณะที่ งองอนะครับ อ่าลักษณะงองอก็ ใส่ทิ้งไปเลย เนี่ยลักษณะเบี้ยวๆงองอ ใส่ทิ้งนะครับ มีแขนงก็เก็บๆบ้างนะครับ ลูกนี้ก็ แลไม่น่าได้นะครับ อยู่กิ่งเล็กปลายกิ่งด้วยเอาออกไป ต้นนี้น่าจะทำให้เป็นรุ่นเดียวนะครับ เป็นดอกเสริมมาอีกก็ไม่เอานะครับ งองอ จะเน้นลูกที่ เอาจะลูกกลมเราจะเอาไว้ที่ลูกกลมๆเป็นไข่นะครับ คล้ายๆลักษณะไข่ เราจะเอาไว้ มาปีนขึ้นบนต้นกันเลย ตรงนี้ก็ งอ เอาทิ้งนะครับ หลายลูกละกิ่งนี้ อันไหนมันไกลเราก็ต้องใช้ขอจะขอมีดนะครับ สามลูกเลย ค่อนข้างดกนะครับต้นนี้ ได้แต่งเยอะมากเลยเนี่ย เบี้ยว เอาลูกเน้นลูกเบี้ยวออกก่อนนะครับ อืม อืม สี่ห้าลูกกิ่งนี้ น่าจะพอ นู้นอยู่ปลายกิ่งครับ นี่อยู่ปลายไปหน่อยก็เอาออก รุ่นเดียวก็น่าจะพอนะครับ แล้วสอยดอกทิ้ง มาชุดหลังเราไม่เอา กิ่งแห้งนะครับ ทรงเบี้ยว ชุบ สามลูกก็พอ อยู่ปลายกิ่ง เอาออก ชึบ เดี๋ยวตอนโตค่อยมาแต่งอีกรอบหนึ่งนะครับว่ามันจะ รับไหวไหม ว่าจะให้เอาลูกไว้เยอะขนาดนี้ มองไปก็แลจะน่าเอาไว้เยอะอยู่ครับเพราะลูกสวยมันเยอะ ชึบ ไว้แค่กิ่งเดียวก็พอมั้งเนี่ย เอ่อสำหรับ นี่นะครับเราต้องแกะหมวกมันออกไปด้วยนะครับหมวกก็คือเกสรที่ติดอยู่กับช่อดอกมันเนาะ แกะออกนะครับ นะ มันก็จะ ช่วย ลดปัญหาการที่ มีหนอนมาอาศัยอยู่ หมอนจะมาทำรังอยู่ตรง ตรง หมวกมันนี่นะครับ ดกมากเลย ดกๆก็ดีนะครับจะได้มีตัวเลือกเยอะ สามลูกสี่ลูก คือถ้าเกิดมันมันติดหมวกเงี้ยเวลาเราพ่นยาไปเนี่ย มันทำให้ยาเราเข้าไม่ถึงนะครับ ทีนี้หนอนมันก็จะอาศัยอยู่ได้แล้วมันก็จะกินตรงยอดหัวจุกเนี่ย พอ กินไปกินมานะครับตัวมันก็จะเริ่มแข็งแล้วแต่ทีนี้ก็ มันก็จะ ยาก็ ทำอะไรมันไม่ได้นะครับถ้ามันมันแก่แล้วตัวแก่แล้ว มันก็จะออกมากิน ผิวหรือมันก็เจาะ หนามทำให้หนามเสียนะครับ แล้วทุเรียนเราก็จะมี ตำหนิ ก็จะเป็นตำหนิเสร็จ มันก็จะขายไม่ได้ราคานะครับ ก็คือ จะราคาจะลดลงไปครึ่งหนึ่งนะครับ จากที่ ปกติได้ เต็มเนาะ <coughs> ลูกดกแล้วก็ เล็งไว้จะเอาลูกไหนไว้นะครับสองลูกสามลูก กิ่งนี้เต็มที่ก็น่าจะสามลูกก็น่าจะพอนะครับ เอาลูกอื่นไว้ก็ได้เกลียดแกะหมวกครับ มันมีให้เลือกเยอะ มา ก็ช่วงนี้จะเป็นการแต่งทุเรียนนะครับอีกหน่อยเดี๋ยวแต่งทุเรียนเสร็จเดี๋ยวก็จะจะเป็นการโยงแล้วนะครับ อืม ตะขอนี่ก็ต้องคมนิดนึงนะครับ มันจะได้ไม่ต้อง ฉีกเนาะ ทำไมเยอะจัง ดกก็ดีครับแต่ถ้า เยอะไปนี่ก็จะเหนื่อยนะครับเพราะได้แต่งบ่อย ดีเลือกมานั่งเลือกเยอะ สี่ห้าลูก ก็จะไม่ไหวนะครับ <coughs> เยอะเกิน ยังงอเอาออกไปเลย เป็นดอกหลายรุ่นเหลือเกิน นี่นะครับเป็นหมวกเราก็ต้องเอาออกนะ แล้วก็เน้น ไอ้ลูกที่อยู่ปลายปลายกิ่งเนาะเราก็ไม่ค่อยอยากจะเอาไว้นะ เพราะว่าเดี๋ยวกิ่งมันรับไม่ไหวนะครับ เพราะทุเรียนจะโตมาเนี่ยก็น่าจะมี สามสี่ห้าโลก็แล้วแต่ มัน ยังไงอะทำให้ มันกิ่งมันหักนะเพราะว่าทุเรียนเนี่ย เป็นไม้เนื้อ อ่อนเนาะ กิ่งมันเปราะ สามกิ่งสี่ สำหรับกิ่งที่อยู่ใกล้มือนี่เราก็จะ ใช้มีด มีดมีดเล็กเรานี่นะครับ มาแต่ง อ่ะมีดก็มีดธรรมดานี่ครับไม่มีอะไรมาก ขอแต่ว่าอย่างเดียวขอให้มันคมเนาะ กิ่งนี้ห้าลูกจะไหวไหมเนี่ย แต่ลูกสวยๆทั้งนั้นเลย เลือกไม่ถูกนะครับจะเอาลูกไหนไว้ <laughs> อ่ะ นี่ครับ ลูกไหนที่ขี้เหร่แล้วก็เอาออกไปก่อนนะครับ ลูกนี้นี่ลูกสวยก็ไม่ถึงกับสวยมาก ไว้กี่ลูกดีเนี่ยสามลูก เหลือสองลูก ทิ้ง มันจะทิ้ง มันจะทิ้งเอาเยอะกว่า ที่เอาอีกนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะ ก็ อย่าไว้อย่าไว้ลูกทุเรียนมันติดกันนะครับ ก็คือว่าไว้ลูกชิดๆกันอย่างเงี้ย โอกาสที่ หนอนมันจะมาทำรังอยู่ระหว่างหนามทุเรียนน่ะ ก็จะมีเยอะนะครับเพราะว่า เราพ่นยายังไงก็เข้าไม่ถึงหรอกครับ เพราะมีหนามทุเรียนมันบังกันอยู่เนาะ ถ้าเป็นไปได้นะก็เอาแขวนลูกเดียวลูกเดียวลูกเดียวดีกว่า เราจะพ่นยาเข้าถึงง่ายนะครับ <coughs> นี่ยังไม่เอาออกเลยเยอะเกิน ชึบ อ่า ก็จะประมาณนี้ ข้างล่าง ยังไม่เสร็จมั้ง ไม่ทำ ลูกงอ ดอก เป็นอะไรเยอะแยะ ลูกไหนสวยเนี่ย ลูกนี้คู่นี้ ไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมเออสอยลูกเยอะจังเราจะเอาที่ไหนขาย ไม่ต้องห่วงนะครับ เราเอาไว้กิ่งละลูกสองลูกสามลูกสี่ลูกห้าลูกเนี่ย เราไม่ได้มีแค่กิ่งเดียวนะครับ เรามีมากกิ่ง มากกิ่งหลายๆกิ่งเข้าไปมันก็ หลายลูกนะ ต้นนี้ต้นนี้น่าจะมีเป็น หกสิบเจ็ดสิบลูกแล้วนะครับต้นเนี้ย เอาหมวกออกเนาะ ถ้ามันอันนี้ก็ลำบากนิดนึง อยู่ไกล แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่ครับพอทำได้ อ่ะ สี่ลูกก็น่าจะ พอ เหลือข้างล่าง สำหรับต้นนี้ก็ไม่สูงมากนะครับ พอประมาณ อืม เก็บออกให้หมด ลูกขี้เหร่ ดูเลยครับเป็นพวงเบลเลอร์เลย เยอะเกิน อืม อืม บางบางลูกมันก็สลัดเองเนาะ เป็นพวง ไว้เป็นพวงนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ โหยเนี่ยลองเอาไว้ที่ห้าลูกเนี่ย มันจะเป็นยังไง เยอะเกินไปมั่ง ติดเยอะมากนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับต้นนี้นะครับ ถือว่า ลูกดกดี แล้วก็ค่อนข้างสวยด้วย มองดูข้างบน กิ่งละกิ่งละลูกสองลูกสามลูก นับนับรวมรวมกันแล้วนี่ก็ หกสิบเจ็ดสิบลูกเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่า พอ เหลือลงเหลือ อ่ะ ปีนต้นนี้ก็ต้องระวังกิ่งแห้งกันบ้างนะครับ เนี่ยกิ่งเนี้ยมันแห้งลุงไม่ได้เอาเลื่อยขึ้นมาด้วยเนี่ย ก็เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับ แต่งลูกทุเรียน ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อี พี นี้ก็แต่งลูกทุเรียนเนาะ อี พี หน้าต่อไปจะเป็นการทำอะไร ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ